ขอบคุณนะนี่จัง คุณคามิกิพวกคุณเทพจิ้งจอกกำลังลำบากใจอยู่สินะนี่จังเอาข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวออกมาทีสิ ท่านเทพจิ้งจอกตอนนี้พวกเราถวายได้เพียงแค่ข้าวเท่านั้นค่ะได้โปรดให้ยืมพลังด้วยเถอะค่ะชอบข้าวใช่ไหมคะ
โอ้โหน่ารักจัง โอ้แม่หนูจะช่วยเพราะเห็นแก่แม่หนูนั่นก็แล้วกันรีบท่องคาถาสิ
ฟูรุเอะยูระยูระฟูรุเอะยูระยูระโตฟูรุเอะฮิฟูมิโยอิมุนะทำไมกลายเป็นแบบนี้อีกแล้วต้องคืนหนี้บุญคุณให้เธอโซโวทาฮาคุเมกะ
คุณคามิกิขอบคุณนะ
เอ๊ะ
เชียมิอิซุโมะ <laughs> สุดยอดเลยประทับใจมาก
ทั้งสองคนพยายามได้ดีมากเลยนะครับเป็นทีมเวิร์กที่พิเศษมากเลย
เห็นบอกว่าจะเตรียมตัวก็คิดว่าจะเตรียมอะไรกันซะอีก
ฉันดูน่ารักจะตายว่ามา
วิญญาณร้ายเหรอ